สวัสดีครับ วันนี้จะมาดู M-SLAZ นะครับ หลังการใช้งานพันจากพันกิโล ผมวิ่งมาพันสองร้อยกิโลแล้ว ยังไม่ได้เข้าศูนย์เลยครับ ซึ่ง น้ำมันเครื่องเนี่ย ยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวให้ดูน้ำมันเครื่องกัน นี่ยังไม่แห้งเลยครับ น้ำมันเครื่องไม่แห้งเลยนะ ยังมีอยู่ ซึ่งเสียงที่บอกว่าดังเนี่ย ผมว่ามันก็ดังแหละ แต่ก็มันก็ดีแล้วครับ เดี๋ยวผมได้ดูเสียงดีกว่า นี่นะที่เสียงว่าดัง ที่ห้องเครื่องนะ นี่ครับ วิ่งมาพันหนึ่งพันร้อยเจ็ดสิบสามกิโล ก็นะ ใครไม่ได้ขับก็ไม่รู้หรอกครับว่ามัน เป็นยังไง จบคลิปแค่นี้กัน